สวัสดีค่ะวันนี้เรามาวาด พี่ไอโตะนั่นเองนะคะขาวขาวกลมกลมๆคุงนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาวาดกันเลย แต่เราขาดเพลงนะคะ เดี๋ยวเราเอาเพลงมาก่อนนะเข้าใจ
บางครั้งเราก็คงอยากจะไปจะยังไว้ และแง่มองไปที่ยอดท้องฟ้าดูแล้วมันช่างกว้างไกล
บางครั้งในอาจจะมีเส้นทางที่ฝัน ให้ฉันและเธอได้ยินและมันดูท้าทาย
แต่ฉันเธอไม่ทำไม่ว่าจะเป็นอย่างไร จะเราทำมันก็คงจะไปในยามที่แย่ที่ยามที่แย่
ฮัลโหลว่าจะได้
ไม่ต้องไปไม่ยอมคิดแพ้ฉันนั้นไม่เคยขาด
ขอขอไปตามเพลงโซแค่โคนาทำสักที
นี่คือพี่ตอนหน้าเบี้ยว
ถ้าเพียงเธอทิ้งฉันไปไม่ดีใช่ไหม
น่ารักอะ ที่จริงเราชอบเป็นแฟนแบบ
ฉันนั้นไม่เคยขาดทุกเรื่องราวที่เธอ
โอ้ เสียงอะไรไม่รู้ เสียงโทรศัพท์เราเป็นอย่างนี้ตลอดเลย โอ๊ย วาดยากวาดเย็นแฮะ อันนี้คือพี่โตหน้า หน้าน่าจะดีขึ้น อันนี้หน้าเบี้ยวนะคะ แม่เราไม่ค่อยดีเลย ตอนวาดตอนวาดรูปมันเบี้ยว
ฉันอยากจะนั่งหน้าบนตัวใหญ่ตอนนี้
มันชอบวาดรูปเอง ไม่ให้วาดเอง อันนี้ก็คือหน้าพี่ไอโตะที่กำลังคิ้วขมวด ไม่ถือว่าดุเลย แต่ไม่มีหน้านี้ อันนี้คือหน้าร้องไห้ อันนี้คือหน้าร้องไห้
ในบ้านที่อาจมีบางครั้งเรานั้นต้องการกระโดดข้ามไปยังไม่เข้าใจ บางครั้งเราก็คงอยากจะเข้าจับมือกันไว้และแง่มองไปที่ยอดท้องฟ้าดูแล้วมันช่างกว้างไกล
บางครั้งในเมืองนั้นอาจจะมีเส้นทางที่ฝัน ให้ฉันและเธอได้วิ่งไปมันดูท้าทาย
และฉันจะเข้าไปทำไม่ว่าจะเป็นอย่างไร จะว่าเรามันก็คงเข้าไปในยามที่ยากที่ยากที่ยาก
อันนี้คือหน้าพี่ไอโตะที่บอกว่าอ้า
ไม่เคยขาดทุกเรื่องไม่เคย
ขอขอไปตามเพลงโซเพโอและทำเรื่องนี้
ไม่ไม่แม่ทั้งสิ้นต้องไปในโลกฉัน
ตาลาย โอเคนะคะ ต่อไปก็ เราจะมาลองวาดคุณปู่ของขาวๆกลมๆดูนะคะ เหมือนลางๆว่าฝนจะตกยังไงไม่รู้ แต่พี่โตเราจะไม่มีหน้านะคะ เราจะเอาหน้าแบบยิ้มๆให้พอพอพอนะคะ นี่ก็คือ คุณปู่ คุณคุณปู่ของขาวๆกลมๆคุงของพี่ไอโตะนะใครที่ไม่รู้จักก็ไม่รู้แล้ว อ่า อันนี้เราอยากฟังแค่นี้ อันนี้ของลี่ต่อยิ้มธรรมดา แต่นั้นมันคือมันมัน มันเป็นหน้าแบบว่า รับได้
ไปต่อไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ร้องให้ไม่เคยคนดูไปที่แย่ที่แย่
อ่า อ๋อ ลมแรงลมแรงอ่ะลมแรงเข้าใจค่ะเข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ แต่ตอนนี้ขอวาดก่อน โอเคนะคะเราก็จะมาวาด อันนี้นะคะเพื่อตกแต่งกระดาษของเรานั่นเองนะ ใช่ปะกระดาษใช่ปะ ถ้าวาดไม่สวยก็ คัดตัวออกค่ะ โอ้ โอ้ เดี๋ยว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  ลง เดี๋ยวสีขาวค่อยไว้ที่หลังเราลืมหน้าโกนะ ขอโทษค่ะกดผิดอีกแล้วอ่ะ
ในบางทีอาจมีบางครั้ง เรานั้นต้องการกระโดดข้ามไปยังไม่เข้าใจ บางครั้งเราก็คงอยากจะคอยจับมือกันไว้แต่แง่มองไปที่ยังท้องฟ้าดูแล้วมันช่างกว้างไกล
บางครั้งในนั้นอาจจะมีเส้นทางที่ฝัน ให้ฉันและเธอได้วิ่งและมันดูท้าทาย
เราไม่ต้องตามเส้นแล้วนะคะนี่คือลายใหม่ ลองมั่วค่ะลองมั่ว
ก็ขอไปตามเธอโซแค่โคนาทำ
ไม่ไหวแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ อันนี้ก็คือแก้มคิ้วขมวดแล้วก็แก้มร้องไห้ แก้มหน้าเบี้ยว แก้มเจ๋ง แก้มแก้มรับได้หรือเปล่า อันนี้คือคุณโกที่ยิ้มแย้มนะคะ ยิ้มแย้มแล้ว อันนี้ อันนี้ไอ้ขาวขาวขาวกลมกลมคุงเหมือนกันค่ะ เออขาวขาวกลมกลมคุง ทำสีหน้าแบบว่า ยิ้มยิ้มอันนี้ก็อ้าปากนะคะ อ้า และสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย